สัสดต้าุกานทกุคนทุกคาทุกคนทุกคนทุกคบทุกานทุกานุกคนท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 ากคนทุ t คนทุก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 คทคนทนทุกคนทุกคนทุกทนทคนทุกคนทุคนทุกนคนนคทนทุกคนทุกคนทานท้กนทุกานทุกคนทุกคนทุกคนนนค bagi bahasa bahasa apakah kaum itu tu tu bahasa gunung gitu ini tak bangai tak gunung tu kita pasal dengan boleh kita boleh awak Nadia tak kuat wah kalau macam ni sampai lagi ni tu ade dia ah oh ra gitu eh apa penting tu dia ni nak ba dia kau arin sa dia ni nama namun benar eh nama Abdullah Hakim นา่นโมอีป่าปอกงันยีดูโมนั่นโมาเดียนเลนดประเสริฐสีดิจตเจากูคัตุนบอกมึงเป็นพ่นมก็จะมเเัเาเรมเโเื่อกมงงก็ีเสีอ่ันนี้ชื่อเล่นชื่อเล่นที่พ่อแม่เรียกเรียกกันแล้วก็ชื่อในช่องชื่อในช่องชื่อว่ามารตดีรคนถัดไปตัวถัดไป hm hau tanuk ga la hm tanuk rumah le <inaudible> ha ke ma ma mana minta tanya manager is calling ha waktu teacher nak jaga pengantin teacher tun nyanyi anti obeti ha siapa nak dengar rojak nyanyi dia nyanyi

เปิ้นน่ะที่เสื้อขอขอลูกพี่น่ะตรากทีถ้าเลิกเตอร์เนี่ยละก็ต้องเอาตัวเองจริงๆนี่แหละเข้าใจว่าเป็นเลขเอาไปต่ออ่อแม่โดยการที่ภูมินอนนะครับอ่ะคําตอบก็อะไรอ่าน้ําสูงโนน้ําบ่อัพเดินหักกิน

มัเหนด้มอก็มองรงเยสวยเแต่มารีุสวยมากเนยคือมารีตหน้าต้องเด็กกว่าคนอื่นแต่ไก่อนเวีแรงทงานานีแหละนด Ya, kalau pakai Pak Pak, kalau misalnya ada yang berpikir peminatnya bungkuk, loh, ini loh, pecah semua, ya. Piring mana kamu? Tengok, di ini, bangun, ดูไว้โอเคบองเพียงบมือานกันที่ใครสวยกวนาเดียบ้างตอนนี้เห็นไหมว่าเงินขาง่ายเนาะนาเดียเนาะตอนที่เป็นไงชิวิจีไหมนาเดียถามว่าชีวิดีไปชิติีขึ้นจากเดิมจากที่เมื่อก่อนนาเดียทางานเป็นพนักงานเซเว่นอยู่ที่กรุงเทพพอมีโซเชียลขึ้นมา าตัวเองเข้าไปในโซเชียลเลยที to so então, à, ่เราสร้างตัวตนในโซเชียลเอาตัวเองแบบหมายถึงเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นในโซเชียลเราก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็มั่นใจเชื่อใจว่าเราแบบทำได้แล้วก็ความเทนต์ของนายใทุกประเทศแบบสนุกเท่ห์ไฮเนี่ยถ้าขายสวยนายขายไม่ออกแล้วนายต้องขายคำนายจะอยู่รอดอ่าเป็นไงคะก็มีได้ค่ะคนที่สวยก็ขาย ตบดัคะไนใระตากระตาให้คู่ของกระตาเดียวนะหนุ่มอะไรแอนินแอนดินไคะจาเดูอะไหนไนจะให้ให้กตากดียวะริตาไว้เราไม่ต้องกระตาก็อหน้เดียวบุตบตเจับนายจอายาลู่หรอรบอาตงรนายาย่สายเอย เดี๋ยว ok หนูนี่ที่แกหยุปูนะ okay. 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 okay.